นี่ ปลอดภัยไว้ก่อน อุ้ยบ่ให้เสียประโยชน์ จัดเลยดีกว่า ว้าว โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ไอ้ยังเมาร้อน
ต้มไข่ พ่อกินบ่นี่สี่หน่วยนี่
พ่ออยู่หั่นแล้วเฮ้ยข่อยอยากกินตำบักแตงเว้ย
พอดีเลยตำบักแตงเนี่ยตำบักแตงต้มไข่อ่ะ
อู้คือคือเข้ากันเข้ากันเข้ากัน
เออเออตำให้แหน่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พี่ก็มีแล้ว ป้าพี่คืองานเดี๋ยววะ พี่ก็มี มาเคยเล่นสมก็มี เอ้า มักแตงเนี่ยสะ
เอาบ่แม่นนั่นบ่
มันจะมักแตงยังไงมันเป็นมักข้าวโพดตัวนี้โอ้ยเขียวคือกัน
โอ้ยสงสัยอั่น
อยู่ไสล่ะมักแตง
ถ้าพ่อเพิ่นเอามาผิด อยู่สวนเจ้าไปเอาเออเจ้าไปเอาอยู่สวนเลยเตรียมเครื่องไปเดี๋ยวเราต้มไข่แล้วเดี๋ยวเรา
อยู่สวน
นำไปไปตำอยู่สวนโลด
อ๋อข่อยถ่ายอยู่สวนนั่นสนะ
เออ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 
อุ้ยเจ้านี่เนาะมาตัวกันเนาะเออโอ้เออว่ามีมักแตง
ไปไปฟ้าวไป
ป้าดสวนแตงไหม อู้แตงอะไรแท้ปะ อุ้ยปาด เต็มเลยสวนมักแตงไหม ว้าว อุ้ย วางตรงนี้ละ อืม โอ้ย ว้าวมีแต่มักแตงมักแตงเต็มเลยอ่ะโอ้โหมักแตง ป้าสวนบ่าวอุดรขึ้นหลายเถอะปะ มาทางที่ มันต้องมีแนวใด <laughs> เฮ้ย หน่วยนี่กันหน่วยเว้ย อุ้ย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  หน่วยนี่ เอ๊ะก็ยังหน่วยอยู่ โอ้ยหน่วยไหนวะหาหน่วยมือ ข้อมือก่อนนะ วิ นี่ก็หน่วยโพด หน่วยดีๆนะ บ่ได้ละ วัดแบบนี้มันบ่ถูกต้อง <laughs> นี่ นี่ปลอดภัยไว้ก่อน คนฉลาดเตรียมมาพร้อม นี่เลย ว้าว <laughs> โอ้ เพื่อความปลอดภัยเอ๊ รุ่นไหนนะ อันไหนนะ อืมคือบ่นออู้ บ่คือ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  อ่าหน่วยดีเนาะนี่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  อู้ คือบ่นอวัดขนาด อืม ก็บ่ได้บ่ได้ หน่อยโพด เอ๊หน่วยใดดีวะ อุ๊ยข้างในข้างในข้างในเห็นอีกหน่วยนึง อ่าเอาวัด เอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้หน่อยโพดอืมไปวัดอยู่ไสดีเนาะ <laughs> อุ๊ยหน่วยนั่นอู้วัดมันกันนะฮะเฮ้ยขนาดพอดีเลยอ่ะว้าวอุ้ยเอาหน่วยนี่ล่ะเอ้ยว้าวเอ้ยบ่ให้เสียประโยชน์จัดเลยดีกว่าว้าวโอ้เพื่อความปลอดภัยว้าวพอดีเลยเฮ้ยเฮ้ยพอดีเลยเออเฮ้ยบอดดีละอืมโอ้ยเพื่อความปลอดภัยเอ้ย
คือนั่นเหลียวแท้
อืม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เอาเอ็ดอีหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังทางแต่โดนแล้ว
ข่อยสิเอ็ดหยัง
บ่ให้มาตำบักแตงแหม
ข่อยก็ข่อยก็สิตำบักแตงให้เจ้ากินดีๆ
ตำบักแตงไข่จนสุกแล้วต้มบักดนแล้วไปตำบักแตงเจ้านั่น
กำลังสีแล้ว
ใส่
นี่เด้
ใส่บักแตง
บักแตง
เอ้าเจ้าคือเอาใส่ถุงจังซี่บักแตงน่ะฮะถามเนี่ย
เอา ข่อยก็คิดว่ามันเจ้าสิด่วนกว่าเจ้าสิมาข่อยว่ามันเหี่ยว
ย่านมันเหี่ยว
ข่อยเลยเอาใส่ถุงซีนไว้นี่ข่อยก็สิซีนไว้จังซี่แหม
ซีนไว้
เออเนี่ยข่อยก็สิซีนไว้จังซี่แหละมันค่อยสด
สดบัดนี้เจ้าสิเจ้าสิฟักตำจังไดบัดนี้
เจ้ามาข่อยไข่ตำ
เอาตำ
นะตำได้บ่
โอ้ยแม่นบ่ล่ะฮะ
แม่นหั่นล่ะ
โอ้ยคือมันแม่นอยู่บ่สาวอุดร
อุ้ย แม่นเจ้าคิดเจ้าอย่าคิดมากหลาย
เอาคือบ่ถุงออกบัดนี้
เอาบ่เอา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 ลืมข่อยลืมข่อยลืมเจ้ามาแล้วเนาะ
โอ้ยเอาถุงออกนี่แม่โอ้ก็ไปหนีบใกล้หลาย
เอาข่อยก็นึกว่ามันยากเนาะ
โอ้ยเนาะแกก็อย่าหนีบใกล้เลยเว้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
บ่
มันคือเปียกๆ
บ่เป็นหยังเลยล่ะเอาไว้ใส่ต่ออยู่
โอ้ย
ถือข่อยข่อยก่อนข่อยต้องพริกก่อนเดี๋ยวเด้อต้องพริกก่อน
ฝ้าวเนี่ยมันแม่นอยู่บ่มันคือเป็นเมียกๆจังซี่
แม่นจะสิว่าแม่นเดี๋ยวนี้อุ้ยเจ้าคิดมาก
โอ้ยแม่นอยู่ติสาวอุดร
แม่น
อื
เจ้าช่วยคิดไปหลายแม่
ม เจ้ามาหยังคือดนได้ถามเนี่ย
ฮะ
เจ้ามาหยังคือดนเนี่ย
เอาข่อยก็หาขนาดเอ้ยข่อยก็หาหน่วยใหญ่
แม่นติ
เออหาขนาดพ่อหมออันพ่อหมอกับต่ำนี่นะ
แม่นบ
เอ่ อเอามา
อันมันเป็นชั่วโมงหุ่นในสาวอุดรเมื่อกี้นี่
อุ้ยมันสิชั่วโมงอีหยังเนาะข่อยก็ยังว่าข่อยเลือกขนาดอยู่เอ้ยข่อยเลือกหน่วยอยู่ว่าสิเอาแบบเออประมาณใดสินะ
แม่นติ
เออ
โอ้ยจะมาเลือกจังไดมันเต็มอยู่นี่สวนเฮาบักใหญ่หนึ่งเป็นไร่พุ่นน่ะ
โอ้ยเจ้าก็จมเลย
มันเป็นจังไดของเจ้าเดี๋ยวนี้ฮะถามดู
โอ้ยข่อยว่าข่อยมาอันเลือกให้เจ้าก็ข่อยก็อยากกินหน่วยกินหน่วยใหญ่ๆสิล่ะ
นี่หยัง
โอ้ยเจ้าก็ได้
มันแม่นบ่ มัน
แม่น
ถุงมันแปลกๆถุงใส่มันคือมันที่จริงมันเป็นถุงก๊อบแก๊บมันคือเป็นถุงแนวนั้นซั่นดอก
เอากระทุงแนวนี่ล่ะเจ้าก็คิดมากไปเองดอกเจ้านั่นน่ะ
แม่นติ
เจ้าบ่รู้ไงเจ้าบ่รู้ไง
แม่นติ
โอ้ยแม่นได้สิว่าแม่น
โอ้เฮาสงสัยเด้เดี๋ยวนี้อันที่บักเขือเทศคือเก็บได้คราวเดียว
ฮะ
บักเขือเทศน่ะนะ
โอ้มะเขือเทศเนาะ เฮ้ย
อืม
ว่าสัวเด้อคนก็สัวเว้ย มามาแล้ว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 
แม่นบ่เห็นแต่เช้าแล้วเด้
มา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 เอามาทานมา
มักอันแต่เช้าเลยเด้ สวนบักแตงนี่เป็นหยังเจ้าเป็นหยังกับสวนบักแตงมักมาหดแต่ดึกๆ
เฮ้ย โอ้ยกับอยากซอยอันแบ่งว่าผ้าละหันละ
อันถุงอันใส่บักแตงก็เป็นแปลกๆฟ้าวในเปียงซ่าเป็นล้นๆเล่นๆเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเพิ่นนี่เว้ย
มันฮ้อน โอ้โหมันฮ้อน
โอ้เนาะ แม่นบ่เนาะเนาะ
มากินมานี่เอาเอาไข่มาอมดู
อืม แน่ ใครมาอมจังไดใครมาปอกซั่นดอก
เออเออไข่มาปอกหูจักติเจ้า
เอาเฝ้าให้มันแตกเร็วๆ
นี่แตกเลยนี่ แตกเลยละบัดนี้ นี่นี่นี่เห็นบ่
อื้อหือ แต่แซ่บใช่ปะ
ไข่
ปาดไข่อันนั้นพร้อม
ไข่ออนเส้นตัวนี้
ไข่ออนเส้นพร้อม
เออ
โอ้โห
อืม
กินน้ำเนี่ย อือหือโอ้ขามหัว
หน่อยที่หัวซะละโอ้ย
อืมอืม แซ่บแซ่บแซ่บอืม อืม ข่อยว่ามันแซ่บน้ำอันนั้นเลยเนี่ย แซ่บน้ำเจ้าใส่ถุงนั่นน่ะ
ฉันบอกคอยบอกแล้ว
เขาว่าอยู่มันคือนัว
นั่นล่ะมันมันสดบักมันทำให้มันสดไง
ๆอืม แม่นอู้ยคุณน่ะ
อืมนัว
ปาดโถ ปาดโถอืม เออบ่ได้ได้การบ่
อืมอืม
คุณน่ะโอ้ อืมอืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บอืมไปไปเอาไปกินข้างนอกเถอะไปไปโอ้ย
ข่อยก็ว่าอยู่
อืม
ข่อยฮ้อน
เจ้ามากินหยังในนี่เว้ยเฮาก็งึดคือกันละเว้ย
ไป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 
ไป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 โอ้ยฮ้อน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  โอ้ย เหงื่อแตก